ไม่ค่าเลือกเลยเขาหูจัก
เกือบถูกเสียนะบางหนึ่งนี่ทุกคน
แบตจะกระซ้ำ
หูเมือขึ้นมา
เอาไปตองกล้วยอีกต่างหาก
แบบนั้นนะแต่
เธอไปตองกล้วยเธอไปกระโพดอีก
แล้วเลยดิย่อยน้ำอีก
พอดีสวดหัวด นี่ได้ซุปเลยทุกคนห่อกาบข้าวโพด สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนสบายดีตอนสวยๆนะ มื้อนี้ก็สิไปโค้งนะทุกคนสิไปโค้งกับลูกชาย ไว้ดีในลูก ไปกับลูกชายแล้วก็ พอสบายอ่ะเปิดตู้ให้พ่อลูกไปเปิดตู้ให้พ่อไปเปิดตู้ก่อน
สวัสดีทุกคนเสื้อตัวนี้บ่ทันละเปลี่ยนอยู่
สิไป ใส่เจ้าเขาบอกจะเป็นโพดเนาะสิไปเวียกจักหน่อยนะทุกคน
ใช้แต่เมื่อวาน
สิไปโค้งแล้วก็ว่าสิไปซื้อข้าวโพดมาเฮ็ดข้าวโพดห่อกาบกินเลย กระเทินว่าบ่มีเวียกบ่ไปทางใดแล้วมื้อนี้ก็ได้อ้าวมาน้อยก็ได้
โลเห็นมา
ไปใส่ไปนำกัน ยิ้มได้ละ
ไปดิ อ้าวงานได้ยังวะ
อยาก บ้านใหญ่แล้วทางดำ ก่อนมันโค้งแล้ว ลูกก็อยากกินมะเกียงพ่อก็อยากได้ลูกปืน อันนี้พอทำลูกหาพ่อก่อน ได้แล้วพ่อลูกปืนยาวัด
ไปสิหาไอ้เจ้า
จะใช่ก็ยัง
ปลาลูกปลาเต่าลูกแลนเลาะ
คือเมื่อลูกเสียแล้วลูกเจ้าไปอยู่ที่สื่อเองวะ แม่ยื่นสื่อของแป๊บเดียวยื่นทางหลังแม่เพราะว่าเลี้ยวออกมาบ่เห็นอยากกินมะเกียงมันแล่นเลาะลูกแก้ว
เจ้าบ่เป็นตาแห้งเลยเจ้า ทีมลูกทีมเต่า อันนี้ว่าเป็นบุญใหญ่บุญใหญ่จะไปหาในไสล่ะ คนบักลงบักหลาย
กับบ่จักแล้วก็ยืนอยู่ทางหลังไปสิหัวหมู่ไปโอ้เพิ่นแล่นปบแมวหันก็จะมาในบักไม้นี่แหละ
ยังล่ะ
เอามาได้ให้ลูก
ลูกไห้เพื่อต้มแตกก็ไม่ได้
โอ้เพิ่นบ่ขายหมากตัวน่ะ
มายังล่ะมาเกี่ยบ่
มาเกี้ยงนี่
โลเข้าหาพัด
เอามาเกี้ยงนี่เนาะแม่เดี๋ยวเอามาเกี้ยงให้ แต่อยากได้ตัวนี้ตัวนี้โลเท่าใดดี
เดี๋ยวเอาโลนึงอันหาซี
มันบ่ค่อยงามเลยล่ะมันเหี่ยวมันบ่งามมัน
เอา นำ45ก็ได้
ไม่ใช่เรือเอามาเกี่ยงให้ไป โอ้มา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 เจะสิกินบ่ ซื้อบักใหม่ให้เพิ่นโลหนึ่งบัก องุ่น ได้ซื้อข้าวโพดบ่
ถุงละสาว
ซึ่งตัวใดมันใหม่วะไปเบิ่งบอลนะ ไปเบิ่งบอลนะเผื่อว่ามันเคี้ยวกว่ากัน
เนื้อมันก็เคี้ยวเบิดได้เข้ามาทันสุก
นี่ดิ
นี่ตัวใหม่ๆ
เออเลือกบ่ค่ะไม่เลือกก็เลย
ตัวได้หน่วยอ่อนๆเนาะ
พักน้อยพักน้อยหน่อยอ่อน พักหาหกอันหาอัน
อ่ะตัวนี้บ่เฮ้ยนี่เราเลือกให้ตัวนี้
เออตอนนั้นก็เอา
ไม่ค่าเลือกเลยเขาหูยักเลย
เออ
ไม่ค่าเลือกเลยเขาหูยักเลย
เออ20,000ถุงละ20หาพัก20,000พักใหญ่ พักหน่อยก็6 7ไปเมื่อบัดนี้ จำนี่ได้แนวเขาได้ไปเมื่อบัดนี้อู้เกือบถูกเสียดาวหนึ่งนี่ทุกคน จูงแขนเข้าไปกับสอบลูกอยู่น้ำลังแม่สอบก็เลยเกือบพอจับไปแขนขา หันออกมาจับไปแขนขาแล้วหันเลี้ยวมาทางนี้บ่เห็นลูกแล่นออกมาหาลูกบ่เห็นรีบบ่สบายไปนะบ่เจ้าแนมเห็นมันบ่
เจ้า คอยไปนำมาเจ้าเจ้าเงินไป จ่ายเขา
โอ้รีบ
ลูกแล่นเลาะอย่าหันชาติจะมาเป็นตา
แล้วจะได้ฉันก็ยังยืนอยู่ในหลังแม่อยู่ยังเห็น เลี้ยวมาแล้วบ่เห็นแล่นเลยแล้วสุดท้ายนี่ มองคนได้หลายบ่ได้เห็นคนแล้วแล่นไปเลยว่าสิแม่ตัวเอง
เจ้าต้องเบิ่งมันเลย
ต้องรักษาในพันกระปู
โอ้ โหตัวลาตัวลาประเด็นสิ
สิตัดผม ทั้งพ่อทั้งลูกแต่ลูกนี่จักสิตัดจักบ่ตัดเด้อลูกนี่ตัดอยู่บ่ผม ตัดบ่ผมหล่อนี่
บ่
แหะบ่ตัดก็บ่หล่อแหล้ว อันนี้เห็นบ่เขาก็ตัดคือกันฮะ
ตัดโปรแกรม
เออ อย่าพอติ้งนี่แหละโอ้เดี๋ยวตัดผมหล่อแล้ว อย่าพอติ้งเลยลูก
ที่
อย่าติ้งอย่าติ้งลูกอย่าพอติ้ง
บ่งุ่มไว้เด้บ่งุ่มไว้เด้
อย่าดิ้งเลยอย่าดิ้ง
บ่งุ่มบ่ค่อยบ่จับบ่ได้เด้
นั่งเรียม
คนนักขี่กระเดียว อย่าพอติ้งลูกอย่าพอติ้ง
อย่าดิ้งเลยอย่าดิ้ง
ตัดผมนี่ยากคืออย่างนี้เอาลูกตัดก่อนพ่อจากนั้น
โอ้ย
บ่ครบเด้บ่ครบแพ้
บ่ครบบ่ครบบ่ครบลูก
เต็มมันปาก
โอ้ยอย่าเห็นลูกอย่าเห็น
อย่าครบอย่าครบลูกก็ต้องกระปก โอ้จะได้ชมภูมิหล่อแล้วเนาะวันนี้
ตรงโรงเรียนไทยเหรอ เดี๋ยวมันก็ไปเข้าโรงเรียน โอ้หล่อเว้ยวันนี้หล่อแล้ว
หล่อแล้วบัดนี้ โอ้ยิ้มเคินอีกเนาะ หล่อแล้ววันนี้ สิแล้วแล้วสิแล้วแล้วมารอแล้วบัดนี้นั่งลงนี้บัดนี้โอ้รอทรงผมใหม่
ไป
เออพ่อกระตัดคือกันบัดนี้
รออีกวันนี้
หัวใหญ่
โอ้บริษัทหัว
ตัดแล้วยังซ้ำ
มันหนาวเด้เมื่อวานนี้ก็ไปอาบน้ำ
จะได้กับบ่ได้หนาวบ่ได้กับบ้าน บ่ได้นอนหรือว่าเมื่อคืนนี่
มีแนวนอนเลย
ไปได้หลังคาใหม่ทั้งพ่อทั้งลูก
11 12เน็ตลีก
ลูกก็ได้หลังคาใหม่
ดินโทรศัพท์โทรศัพท์เบิ่ง
ไปบัดนี้ตัดผมแล้วเดี๋ยวทุกคน เมื่อ หาเห็ดข้าวโพดห่อกาบกินกัน มาหอดเทือนเลย นี่ดิข้าวโพดเท่ากันได้ กะทิเดี๋ยวจะเอาไปเห็ดอยู่เฮือนเอื่อยพุ่นแหละ ไปเห็ดแถวใด ออกเปลือกก่อนมานี่แต่ว่ากาบมันก็สิเอาไว้คือเก่า
นั่งครับ
อืม
กูเอื้อยหัน อันนั้น มีบดีแต่มันมีบ
เอาเปลือกมันไว้
เออ สมันของกูลัง
คำโกโก้บอกคำมันนอนง่ายหันมันจะออกทางดังมันเพาะมันดิ
เออ
ดีแต่ว่ามันมีบ
มันหมีบ
อืม
เพิ่นก็ขี่คือมอนเพิ่นนั่นแหละคือเพิ่นขี่บอนนั่นแหละเฮ้ย
อืม
กลับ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 
เบิ่ง มื้อนี้เกือบเสียมื้อนี้แม่ก็จูงแขนเข้าไปแล้วตัวเองก็เข้าไปเหลือกเกือเชียนผากระจูงมาก็อยู่ทางหลังคอยกระจับใบแค้นเสือ
ไป อืม
กระทะแม่ค้าเท่าไรเท่านี้แม่ค้า35หันมาทางนี้บ่เห็นเลย
เว้ยไปทางไหน
ผู้แล่นออกไปทางนอก
เป็นเลยเนาะ
เนาะ
แล่นออกมาทางเฮาเขาพี่ พ่อกำลังสิจ่ายเงินพ่อเขาเลือกลูกปืน
อืม
สิมาเอาเงินนะแม่ แนมไปว่าเห็นลูกแล่นอยู่พุ่น พ่อก็แล่นไปนำกดพ่อก็หายไปอึกกระถึกแต่ว่าเฮ็ดจังไดจะหมู่จะมาไปไว้เถอะว่า
เนาะ
จูงแขนเข้าไปนำกดแม่แล้วก็แล่นออกมา ปุดหันปุดหนี เจ้าเนี่ยนี่เลี้ยงลูกจะบ่กุบเนี่ยนี่บ่กุบจะเอาลูกจะไปทางใดบ่ได้เนี่ยจะได้ลูกจะก็เสีย
คนจะได้จะจูงแขนกันอยู่เนาะ
เออในแม่ค้าแล้วก็ว่าเฮ้นี่ก็จูงแล้วก็จูงแขนเข้ามากับป้าแบบนี้แม่ก็จับเอาตัวนั้นชักออกไปเฮิงบ่ได้
ไปไปไว้
แล้วอยู่พอบาทหาญาติเพิ่นเสีย
เออ กับสวง
เว้าจังซี่แหล้วเว้าหันเนาะจ่อยมันก็ว่า
ปอกเปลือกสิแล้วเลยเหลือ3 อัน
ใจมันโละกูว่าสิ
คืน จะไม่ประสาทมันคืนมันสิไป
สิไปเอาใจมันยังมันแม่มึงละแม่มึงก็สบายเลย
อืม
สิซ้ำได้กูว่าบ่มีเวลาไปกินน้ำมึงดอกถ้ามึงให้เขามากูไปสิได้กินอยู่ดอกแล้วว่ะ
อืมอืม
ค่ารถอันทางด่วนก็
เดี๋ยวว่าแม่หมูโทรหา มึงดูจังได้เขาว่าไปเอามัน
มาได้เละแล้ว
สิปาดข้าวโพดก่อนบัดนี้
เออมันไปซึมเละได้มันก็ได้
เมเละก็ยังหาเมเละคือกันเนาะเมเละก็ได้
โอ้ใจเงินกันคุณเนาะ
บ่ <laughs> แต่อยากหัวเนาะ
เออมีแต่ติดลบคนสมมติข่อยติดเพิ่น17เพิ่นก็ส่งเบิด 17
มานั่งเสา ตัวใหญ่ดาวเรื่องก็คือแซ่
ก็เอาให้เพิ่นอีก
หลอดตัวหนึ่งกับหลอดยาวเนาะพ่อย
อืม
มันหอมดีขนาดได้ค่อยเปิดก็ได้ยินกลิ่นเลย
พันสามสิบเลยมะ มาจากตำแหลก
2 โมง 7 นาทีละ
โอ้ยค่ำเลยได้เฮ้ย
ไว้หาเอาเลย
แบตจะกระทัน
แล้วมันหายเนื้อมันเผาเลย
นี่เด้มีเขา
ปัญหาก็หลายเลื่อนไปแหงเห็นหลาย
โอ้ยจะนอนเบิ่นบางปัญหากับปัญหามาเป็น
ได้หลายเตือนเลย ยังเหลือสามผัก เป็นอะไรตำเขาตำเขาสิใส่
ตำเขาห่อหมู
ตำเขา ตำเขาใส่ป่นบ่ได้เอาแป้งเอาเขาเราตำใส่เองโลด
มื้อนั้นค่อยใส่แป้งอันเหนียวเหนียวได้
บ่
ค่อยใส่แป้งท้องหนึ่ง
เออ อันนี้เขาใส่เขาเหนียวเขาเอง
อันใส่ตัวนี้อัน มีรถพอสะพอยบ่มัน
เอออย่าลดพอสะพออีซ่ะ
มาเด้อมาเด้อมาตำห่อเข่าน้ำเพิ่น
เออ ประพอกแล้วตำอยู่
กันหมูผักอุกใจคือหยังค่อยน่ะกันหมูผักอ่ะ
แล้วเลย พานแล้วละสองสี่หก อ้าวมันบ่ได้หยัง
แล้วตัวมันลืมเนาะ
ตัวนี้ตำเขามันลายบ่เคยตักออกบ่
ลายเอาเสืออะไรเนาะ
ตักออก แน่นแล้วมันบ่แหลกเนาะ
มันแน่นเนาะ
ปั่นเอาบัดนี้สิปั่นข้าวโพด ปั่นมันจะละเอียดกว่ากัน หมุนเลยได้นี่
ไปยังไงอยู่กัน
โอ้ คักขนาด
ฉันก็มาตำนี่บัวปัว
เนาะ
ตำอยู่ปัวปัว
อย่าปากดังไรล่ะเอ้ยสิตื่นเอ้ยเอานอนน้ำใสนอน
เอื้อยสิตื่นเอื้อยสิตื่น
อันนี้จะบดแล้ว
นี่บ่เคยสาวพันเลยพันบ่หกผัก
เออคันน้อยเติมหันหกคันอีกซ้ำหนึ่งก็เจ็ด
ช่วงมันมาหลายแน่
เอาเดี๋ยวเอาไป บ่ได้ยากต้อง บ่ได้ตำเพราะปวดแขนเหยาะน่ะติ
มาตำอยู่ปัวปัว แล้วพวกตำจนเมื่อยแหละ
เนาะตัวนี้ลงใส่กันนะ
ไปมาเฉพาะจังหวะประพองเมื่อยเด้อว่ะ
ก็เนาะนั่นแหละแต่ว่าตื่นตอนใดค่ะบ่ฮู้เด้อเพราะว่าเสียงดังเด้ ตัวนี้ค่ะ ห่วยนุ่มในไสถามป้าตี้ป้าได้มาฝากอยู่บ่
ใส่อันนั้นเลยบ่โหกะทิกะเถอะ
ใส่หยัง จังว่าแล้วแล้วแต่ผู้เคยเฮ็ดแหละ
ใส่ ใส่กะทิใส่อันนั้นเลยแต่ว่าบ่พอ
น้ำตาลบ่
ใส่กะทิน้ำตาลใส่กะทิน้ำตาลเลยแล้ว เอามึงสิเอาอันนั้นผงมายุ่มยุ่ม
ใส่น้ำตาล น้ำตาลใส่เกลือจักหน่อยใส่กะทิกดมัดไว้บ่ล่ะโอ้ โอ้ยังหมุดต่อ <laughs> ตาลุงเพื่อนเนาะ ก็น่ะว่าแต่บักหยอเนาะ
แม่งสิน่ากว่าบักยอที่ความบ่ถองขึ้น
เออเห็นชนะกว่าบักหยอ
หูเมือขึ้นมา แม่น่ะ จะมาแล้วบ่แม่จะหากินโอ้แจงบ่แห้งยังสิบ่ให้กูมาอยู่ พ่อว่าหูเมือขึ้นมา
บัวมันมา
ผัวไปเซะบ่
บัวมันมาบัวมันบอก
ไปกับพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาวะ
โอ้บ่หลายบ่
ร้ายเหรอ มันจะเป็นหนามมันสิ มันสิแหนอยู่บ่เลย
มันก็แค้นเอง
บ่
มันก็แค้น
หอมเลยห่วยเป็นตาแสบอยู่เนาะ ใส่กะทิเนาะ
มันบ่มาอุ้มมัน ใช่หัวหรือบ่
น้ำลายเนาะพอๆเนาะ
กะทิลาย
กะทิใส่หลายโพด
กะทิลาย ห่อที่บ่ข่อยบ่เคยห่อจักเทื่อข่อยค่ะ
คือกันนั่นแหละ บ่เคยห่อคือกัน
บ่ย่อยบ่เฮ้ยเช็ดเช็ดเช็ดสิย่อยบัดนี้
เออ ไปเข้าไปเล่น
เว้ยจังใดล่ะบาดนี้
จังใดล่ะบ่พลอย
เอ๊ะไหนเฮ้ยอ่ะ
มันเละ
ซักเอาเอง
ตายอยากหัว เอาไหมเอาไหมเอาหน่อยกว่านี้ เฮ็ดจะได้ซะ บ่ได้ตำเขาสิอีกบ่
เฮ็ดอีหยังเหรอ
เนาะ
เอ๊ะบดเขาสิอีกเป็นได้
เนาะ
เออ จะได้ใส่กะทิหลาย เฮ็ดห่อเปลือกกินมาเด้อมาเด้อ หาเฮ็ดบ่เป็นดอกนี่
เขาเนาะประจัก ใช้มันก็แรงมาบ่ได้
จะได้เลยเว้ อบ่ได้บ่ได้บดเขาใส่อีก
มันแล้วมันแล้วมันบ่ได้
ได้อีพ่ออีนะคุณ
เอาใส่เขาเพิ่มเลยตัวนี้คือเติบอยู่
แล้วฟองแล้วว่าหักมาบิดหาหางานบ่ได้อีก
คันแนวนี้แต่ว่าเนาะเนาะ
จังซั่นนั่นแหละ
นี่หาได้เลยนี่สามคน
ความจริงเอาหวดมา
เฮ็ดจะ
ไล่
ใส่เลย
ได้ใส่มันเละใส่หัวเลยบ่
ไปหับเอานี่ก็บ่ไป อีบาทมันบ่ให้ไป
ปั่นเขาใส่เลยได้นี่
นี่ก็กินดีอยู่คะเนี่ย
อยู่
ปั่นเขาใส่เพิ่มโป้เพื่อสิห่อแล้วนี่พอแห้งครึ่งอยู่นี่
เฮ้ยใส่หัวเฮ้ยใส่หัวซะนะ เพราะว่าเฮาโทษหลายเทื่อเลยเด้ บอกว่าบอกมันไปไล่มันหนีไล่มันไปให้มันไปเห็นงานลูกมึงบ่ไปก็ให้มันไปให้มึงหันยืนยันอันนี้มันปกไว้มันอุบไว้ มีทางเดียว
ยังเหลวอยู่นะเนาะยังเหลวเนาะ
น้ำตาลละลาย
ตัวแต่ใหม่มากครับ เจไหม
มันแหลงโอ้ยจะเป็นเสียงดังลูกก็ได้
มันสิกินแสบกินนัวอีนะปะออมมึง
อือ บ่อายบ่ยังวะ
เนาะ
มันสมาบ่เป็นนะ
อะไรจังหวะน้ำตาล
น้ำตาลมันอันนั้นนะเนาะ
อือ เอาแบบบ่ชนโลด
กะโอ้ยว่างไว้บ่ได้เด้อ
ว่างไว้บ่ได้อีหยังละบาดนี้แน่สิได้กินอยู่บ่บาดนี้อุ้ย บ่ได้กินบ่ได้อยากดอกแน่เด้
สองอันเลยเอ็งเฮ็ดนี่บ่ได้บ่เอา
อืม
เจียจังได๋ล่ะบาดนี้
เฮ้า
เบิ่งละยังวะ
มึงตัวที่หอแล้วทุกคน มันหยะบ่แล้ว มันบ่เป็น มันเละโพดเฮ็ดจะได้ล่ะบาดนี้
กูสิไป หมุกยังว่ามีทางเดียวก็คือหมุก
ใส่แป้งผมบ่อยากมาจังซี่นะเป็นน้ำปั่นข้าวโพดบ่มันจังเป็นน้ำ
เออคันเอาแป้งมาใส่หั่นอันนั้น เอาไปปั่นกับโพดจนเละเนาะมันก็มื่นไปซื้อโลดแป้งมาใส่บ่กิน
ก็ว่าให้มันละเอียด
เออห่อแบบคือหมุกเขียดได้บัดนี้ ตัวมันสิบ่ย่อยเด้ก็ซะมันย่อยนี่ เอาไปตองกล้วยอีกต่างหาก
เฮ็ดแบบถนัดแต่
<laughs> เธอไปตองกล้วยเธอไปกระโพดเองโอ้ย เอ้าเฮ็ดแนวใดมันสิได้เฮ็ดแนวใดมันสิได้กินเฮ็ดไปนี่แหละ
มักเลขหวยบ่หาซื้อ
เฮ็ดเองกินเอง
50คือเขา
เฮ็ดเองกินเองเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดเองกินเอง
ออก
แกจะได้ซะย่อยนำก็มีได้เลย <laughs> อันนี้เออ
ขี้หลายก็บ่ตีได้เฮ็ดเองเนาะ
เฮ็ดเองเด้ อันนี้บ่แม่นว่าหมูเขียดหมูหยังเด้อนี่พี่น้องเอ้ยหมุกอันห่อกาบข้าวโพด <laughs>
แบบนั้นเขาก็เฮ็ดเบิดแล้วว่าติ
เอาห่อใส่กันก่อนบัดนี้
ยัง
หาซื้อเอา
เละ ใส่บ่ได้ก็ไปทางใหม่เว้ย
ห่อหมูเขียดหมูอันนี้เนาะ
อยู่โทรบักหมูมา โทรแซดเอาบ่ได้มาทะลองก็มันทะลองดักดูหลาย เห็นบ่สุดบ่แหลบอกจะซื้อให้50แล้วก็ดักอีกไปแล้วแม่ไปไปกินน้ำไป โอ้แพะแม่ อุ้ยแพะแม่มัน ไปเบิ่งซับไป
ย่อยออกนำ
ไปเบิ่งซับจากคนไปอุ้ยแพะแม่ อุ้ยเก่ง
แล้วเลยดิย่อยน้ำแน่นี่เอ้ยห่อกาบข้าวโพดอีหยังนี่จะมาลำบากลำบนแท้
เท
สิหัวควรเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจะได้ซะนะมันผิดแผนผิดอิหยังเบิดแหล้วมีแต่คนบ่เคยเฮ็ดนี่ จะก็เฮ็ดจะได้ให้มันกะมันแกะ บัดเจ้าเฮ็ดจิพัดว่า อีเล่อยู่
คันเฮาห่อได้นี่ก็กล้ามบัดนี้ห้องแนวเขาเดี๋ยวมันก็แข็ง
เออแม่นคันเฮาห่อได้ โอ้ยย่อยๆโบ
ห่อบ่เลย
อีหยังเลยอันนี้เฮ้ยแตกเลย
ไฟเลยเหรอ
จ้าเจ้าไผ แตกเลยแตกเลย
เขาเจ้าเฮ็ดน่ะเขาเจ้า
เผาก่อนไปเลยลงมาก็ได้ลงมาไหวก็ได้
กาบมันได้เฮ้ย อยู่ใส่กาบมาไปเอามาสิ
กาบมันอยู่ในเตียงหาลงมานี่เด้อ มากระโพดในเตียงหามาเนี่ย จงไว้ให้บักแกให้พ่อใหญ่วัน
ใส่หลายเติบอยู่เด้อ
เอาแล้วเฮ็ดจะได้ละบัดนี้สิพับจะได้เลยสองสันคือพับบ่ได้เว้ย
เอาภาพคือเก่า
ยังพิธีพิธันห่อกะอาบให้เห็นบ่นี่ว่าแม่กับสาวเฮ็ดบ่เป็น แต่รสชาติน่ะก็สิแซ่บอยู่เด้อ แต่ว่า
ไป
เบิ่งจากภายนอกกันบ่น่ากินดอก เฮ็ดอุยุอะหยะอันนี้
ให้แขกให้คนบ่เป็นตาย
บ่เป็นตาให้ให้แขกให้คนบ่หานให้ดอก หมู่ชั่วคงเลือกกินเลือกอยากพุ่นแหละนี่ แขกคนสิว่า แล้วแล้วบัดนี้
เอ้ย แต่สุดก่อนหั่นเด้
พอดีสวดหวด มันยุ่งมันยิงนี่แหละนี่
แต่สุดก่อนหันแต่ว่าเขาซื้อมาเป็นโลเสือในใน
บ่งามดอกบ่ได้เน้นงามดอก นี่พอแล้วแหละ
กินมัดเดียวนี่
เบิดเท่านี้ทุกคนสี่แสนหนึ่ง
จำ นี่ กระดูกตัวนี้กันนี่กระดูกตอนนึงคนละตอน
ถ้วยเพิ่นล้มนะมันล้มมันตายเพิ่นเฮ็ดผูดคายให้
นี่ นี่
ซอยเอื้อยน้อง
เนี่ยเบิดเท่านี้ นี่แหละเฮ้ยเบิดเท่านี้
เอื้อยน้องที่เฮ็ดจะได้เนาะบ่ซอยก็ได้นี่เบิดซ้ำนี่400,000ใส่หาวางลงกระดูกบ่หั่นตะนะ
กระดูกอันนี้
เออ นี่เบิดซ้ำนี่ตัวนี้ก็ใส่อันนี้มัน
กระดูกก็ให้ต้มแล้วเนาะพอได้สูตร
เออ400,000 ร้อย
สองคนบ่แสนหนึ่ง หรือว่าเอาแต่พอออม
มีแต่อีออกเอา 100,000
โอ้
เอา100,000ที่จริงพูดละ200,000
เออก็พูดละสองบ่เคยก็เอากับหญ้าคนละ
พูดละ 200,000 นี่เอากับอีแหม
สีนี่ จะตอนสี3ตอนนี่ดิ
เอากับอีแหม
100,000สีนางงามอยู่สี
ดีแต่มันบ่หยุดนั่นอันนั้นเนาะ
สิละบ่ได้สิมา
มาพี่อะไร
มาพี่เอาบ่ เกิดมาพี่อะ โอ้ยมีดก็ได้
นี่ก็บ่เขาเนาะ
สีนถ้วยเนาะ ซอยตับมันก่อนต้มสุกนะ ตับกับเครื่องในมัน ยังหอนอยู่เด้อตักออกมาใหม่ๆ ซอยผักใส่มาก่อนบัดนี้ เฮ็ดมาเพียกินข้าวแล้วแล้วจัง เฮ็ดมาเพียแล้วแล้วก็จังสิข้างหม้อ จังสิข้างหวดอันนี้ไว้ หวดข้าวโพดห่อกาบนี่ พอได้กินข้าวแล้วเราจังกิน
อ๋อ
เนาะ ต้มสุกเลยแต่ว่าบ่ทันเปื่อยมึงชิมซีนมันก่อน ชิมเอ็นมันบ่แม่นซีนเนาะปรุงเลยต่อ อ่อน ใส่ผักอันนี้นำ ขึ้นช่าย ไปได้ละปิด ข้างอะไรแบบนี้ ปรุงมาเพียแบบนี้
มีพริกดิบเนาะ
มีอยู่เพื่อน
นะถึงไปเอา
บักขานก็บ่ต้องใส่ ใส่เผ็ดเอา ใส่บีใส่บีบัดนี้ เออสีแสนหนึ่งเนาะสัน เสือน้อยก็ยังไล่เติบอยู่เนาะค่ะสิว่าไปแล้ว โอ้ยแล้วเลย
แม่
มาเพีย แต่ว่าแม่ยังไม่ทันได้ยาเลยที่ตักไว้ให้แม่เอาไว้ก่อน
ต้นต้น ต้นต้นชอบสบายใจ
โอ้แล้วเลยทุกคนอาหารแรงเขา มาเพีย กินกล้วยกับตุ่มนี่แหละ เอามามาทุกคนมากินข้าวนำกัน
กินบ่ละมามา
กินสองคนกับเอื่อย แม่กับบ่ทันอยาก ลงมือ ชิมเครื่องในมันก่อน แซ่บคักขนาด
เอาลูกอ่ะ
มะเขือเอามาจากหน้าในพันไง หมูก็เขา มะเขือเรามันหวาน
น้องกินได้นะไม่ขอ กินบ่ นี่แต่ผมอีไซก็เต็มรถหัว
คือไม่บนเบิ่ง
มัน
บ่
เออ มันตกโถก
อ้าวตัวมันตกโชกอ่ะ
เออตกโถกหลายมื้อแล้วมันไปบ่ได้ดอก มันบ่แล้วบ่ขามันไปบ่ได้แล้วขาบ่ มันไปบ่ได้เลยค่ะ ผมเนาะเปียกละ มีมาไปตะกี้หันแม่นคอยใหญ่แล้วสิให้คอยนะ มันคอยบ่ทันใหญ่มีครอบครัวเนาะ
อายขึ้นนะ เริ่มชุกแล้วประจำ พอเอามาให้ลูกค้าชิมค่ะ ตัวมันชุกตัวชุกตัวบ่ชุกมันไม่ให้เราชุกครับ ยังหนึ่งอีก สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วมุกขนมเดี๋ยวปั่นกันไปกินก่อนบัดนี้
มุกขนมบักเมียกมันยังหูจักว่ามุกขนม
มุกขนม <laughs> สุกเลย
แต่ว่าบ่ได้มาบุญแน่นี่
แต่ว่าเพิ่นสิให้แล้วเงินอันนั้นมีแต่กล้อง
สุกเลย อาจจะบ่ซองห่อแล้วฮะ
ก็ยันเงิน
ซีบอาจ
แต่มีอยู่กูละอยู่
บ่ได้นี่มีใจหอนขนาด
เห็นหั่นแหละ
ตอนเวลาไปด่วนๆแล้วแหละ
มันจะไปโดนโดน
ลุงเติงลุงเติงเลยเด้อ
ใจหอนใจหอนไปนำกันกับข่อยบ่ได้ก็บ่เข้ากัน
ลุงเติงลุงเติงแนวนั้นกับข่อยกำลังเถื่อกับเครื่องทางกับมาไปปลากัน
บ่ได้ทาเจ้าได้
หันตู้เพิ่นมาสิเพิ่น
ข่อยสิเว้า
นี่เด้
มีแต่ว่าให้เจ้าถามมันชัดเจนมันว่ามันสิมาอีหลีบ่ให้เจ้าไปหับมันเดียวนี่โลด
ปันกันผลละถุงจะได้ไปให้เอื้อยประฟ้อง ตอนนั้นของเขียวอันนี้สุกเลยทุกคนห่อกาบข้าวโพด ไปกินก่อนบัดนี้ ก็ไปตะกินอยู่
มันเข้าบ่ ลืมข้างหมอออกตก
แซ่บอยู่ยังไม่ใส่กะทิ
พวกชั่ว เฮ้ย
แต่ละคน
แน่
กินข้าวแล้วกินข้าวโพดห่อกาบต่อ
อันนี้ได้ค่ะมีไผมาโฮะบ่ตัวนี้บ่ มีไผมาโฮะบ่ตัวนี้ ผู้เดียวโดดๆตัวนี้ อุ้ย
โอเคนะทุกคนกินข้าวกินน้ำกันแล้วเลยกินข้าวโพดห่อกาบกันแล้วเลย สำหรับวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะสอมก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ ขอขอบใจเบิ่ทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมจะได้กระถาติดตามคลิปต่อไปเด้อทุกคนบ๊ายบาย